สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีกรกฎนะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ว่าดวงของพวกเรานะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกว่าได้ไพ่คือพลังงานไพ่คือดี ได้ไพ่ The Lover ได้ไพ่สองถ้วย ได้อ่าได้รับความรักแล้วก็ได้พบรักพบคนถูกใจได้อ่าพบคนถูกใจก็คืออาจจะได้พบคนรักใหม่ หรือได้พบคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตา ที่มีความรู้สึกดีๆต่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ มอบแต่สิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ แต่บางครั้งชาวราศีกรกฎบางทีก็รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวอยู่บ้างเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะในเรื่องการงานก็ต้องบอกว่าในเรื่องการงานชาวราศีกรกฎนะ บางทีก็อาจจะถูกแช่แข็งอยู่ก็เป็นได้นะ บางทีผลงานมัน มันคือผลงานมีแล้วแต่ผลงานไม่ก้าวหน้าไปไหนไม่คืบหน้าไปไหนถูกแช่แข็งนะคะสำหรับคนที่ทำงานอาจจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นผลงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรืออะไรบางทีถูกแช่แข็งอยู่ซะงั้นนะคะ อาจจะมีการเซ็นสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่ทำการค้าการขายหรือเป็นนายหน้าค้าประกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอกสารสัญญานะคะ มันจะทำให้เราบางทีเกิดการล่าช้าเกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าบางทีถูกแช่แข็งหรือถูกบั่นทอนริดรอนนะคะ สิ่งที่มันจะได้เต็มร้อยมันก็ไม่เต็มนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ถามว่ามันสำเร็จไหมมันสำเร็จในเรื่องการงาน การงานการเรียนของพวกเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าสำเร็จได้แต่ช้านิดนึงล่าช้านิดนึงให้ละเอียดอ่อนนะคะ บางทีเราก็เนาะบางทีมันก็ว่าละเอียดอ่อนแล้ว มันก็บางทีมันก็อาจจะเกิดเหตุขึ้นได้ คือการทำงานมันก็ต้องมีก็เรียกว่ามันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง คือคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลยถูกไหมคะ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะเงินกับงานมันก็มาคู่กันแต่ถามว่าเงินจะดีไหมก็ต้องบอกว่าจะดีเพราะไพ่เศรษฐีขึ้นนะไพ่เศรษฐีขึ้นแต่ไพ่ห้าเหรียญก็ขึ้นเช่นกันไพ่ห้าเหรียญขึ้นในตำแหน่งนะคะแก้ไขก็คืออาจจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะเกินปริมาณใช้หาเยอะได้เยอะนั่นเองก็คือจะหยิบจะจับอะไรพวกเราชาวราศีกรกฎ ก็นะคะได้เป็นเงินเป็นทองนั่นเองแต่โอกาส ที่จะใช้จ่ายเงินก็มีสูงนะคะ ในเรื่องความรักก็อย่างที่บอกเนาะในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่นะคะคู่ของคุณก็เป็น คนอาจจะทำงานอยู่ในหน่วยงานข้าราชการหรือว่าทำงานอยู่การคลัง บัญชีหรือว่าอยู่ทำงานอยู่หน่วยงาน อาจจะเป็นธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องละเอียดรอบคอบในเรื่อง เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ สำหรับคนที่โสดเนาะคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักพบคนถูกใจอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ อาจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็เป็นได้หรือได้พบ คนรักหรือพบคนถูกใจ พบหน้ากันก็เรียกว่า สะดุดตานะคะสะดุดตาเลยนะมีโอกาสได้ช่อดอกไม้ดอกแดงๆสวยๆนะคะเกิดขึ้นได้มีโอกาสนั้นได้เลยนะคะสำหรับ ความคิดการตัดสินใจของพวกเราก็ในเรื่องการงานนะคะการงานทำไมมัน ถึงไม่สำเร็จสักทีทำไมถึงล่าช้านะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการล่าช้านิดนึงในเรื่องสิ่งที่เรามุ่งหวังอยู่แต่ถามว่ามันสำเร็จไหมมันก็สำเร็จนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะก็ สำหรับคนที่มีความเสี่ยงนะคะก็มีนะก็แต่จะเด่นชัดกับใครนะคะก็เดี๋ยวติดตามไปถึงท้ายคลิปนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเพราะว่าในเรื่องสุขภาพบางคนก็อาจจะมีในเรื่อง ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะคะหรือระบบภายในสตรีนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องพวกนี้นะนะคะ ไปดูกันนะคะว่าดวงของพวกเราชาวราศีกรกฎทั้งคนทั้งเจ็ดวันมีใครบ้างนะคะที่เด่นชัดในเรื่องอะไรไปดูคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะวันอาทิตย์ก็ฝากกดหนึ่งด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะนะคะเป็นไพ่นะคะ King of Cup นะคะก็คือเป็นไพ่แห่งความสุขระวังอ้วนนะนะคะกินเรียกว่าในเรื่องการกินการอยู่คือสบายๆแล้วก็เป็นคนที่ดีมีเมตตา มอบแต่สิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับผู้คนมอบความรักความเป็นมิตรไมตรีกับผู้คนนั่นเองนะคะ ไปดูคนที่เกิดวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะอาจจะเป็นพวกเบาหวานความดันอะไรต่างๆก็ให้ระมัดระวังระมัดระวังหรืออาจจะมีการปวดหัวซึ่งจริงๆมันก็มีผลโดยรวมของชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นอ่านอ่านโดยรวมเนาะอ่านโดยรวมอาจจะ ตรงบ้างสำหรับบางท่านนะแต่บางท่านก็อาจจะ มีคาดเคลื่อนบ้างเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนั่นเองนะคะอาจจะถูกบั่นทอนนะคะในเรื่อง ผลงานหรืออาจจะถูกบั่นทอนในลดตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะ บางท่านอาจจะรู้สึกเบื่องานอยากออกจากงานแต่มันออกไม่ได้มันติดขัดโน่นนี่นั่นภาระหนี้สินของเรายังค้างค้างอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็ฝากกดสองด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันอังคารนะคะ บอกเลยว่ามันมีผลกับทุกท่านไม่ใช่เฉพาะวันอังคารนะมีโอกาสได้เดินทางไปโน่นมานี่อยู่เรื่อยๆติดต่อการงานหรือบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไปยังต่างประเทศนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคนที่เกิดวันอังคารก็ฝากกด สามด้วยนะคะไปดูคนที่เกิดวันพุธนะคะเกิดอะไรขึ้น ได้ไพ่ห้าเหรียญก็เป็นไพ่ที่ เรื่องการเงินเนาะเรื่องการเงินอาจจะใช้เงินเยอะหรือเงินขาดมือนะคะหรือเงินขาดมือ เดิน เรียกว่าหันหน้าไปหาใครนะคะเขาก็เบือนหน้าหนีเพราะฉะนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการเงินนะคนที่เกิดวันพุธนะคะ อ่าก็ฝากกดสี่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะได้ไพ่เศรษฐีเลยไพ่หนึ่งเหรียญหรือโดยรวมเลยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ในเรื่องการเงินเนาะบางท่านอาจจะทำงานอยู่กับบ้านก็เป็นได้หรือ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็อาจจะหยิบจะจับอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองมองอะไรก็เป็นพาณิชย์ไปหมดนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถในหัวมีแต่การค้าทั้งนั้นเลยนะคะก็ต้องบอกว่าไพ่เหรียญขึ้นนี่บางท่านก็อาจจะ เป็นเศรษฐีอยู่แล้วเนาะนะคะหรือทำการค้าการขายในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะคะฝากกดห้าด้วยนะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะไปดูคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้างได้ไพ่หกไม้เท้าอืม ไพ่หกไม้เท้านะคะในเรื่องการงานก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นงานงานการเรียนนะคะต้องบอกว่าสำเร็จแล้วก็หรือว่าบางท่านอาจจะทำงานรับข้าราชการนะคะหรือว่าอยากจะไป สอบแข่งขันสอบชิงทุนนะคะก็สามารถทำได้นะคะแต่ก็เรียกว่า ละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะไปสมัครงานก็รอนะคะอาจจะได้แต่ว่าได้ ก็รอเวลาที่เขาเรียกตัวมาอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ได้นะคะสำเร็จได้นั่นเองนะคะฝากกดหกด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะก็ต้องบอกว่าสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองมุมานะบากบั่นสำเร็จนะคะสำเร็จ มือเทวดานะคะช่วย ถือดาบเพื่อความสำเร็จที่คุณกำลังทำอยู่นะคะมันก็จะสำเร็จได้ เรียกว่า โดยที่ไม่ยั้งรอนะคะคือคิดแล้วลงมือทำสำเร็จได้แน่นอนก็ฝากกดเจ็ดด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิด วันเสาร์นะคะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับดวงชาวราศีกรกฎนะคะเป็นพลังงานไพ่ที่ดีนะคะ ในเดือนแห่งความรักเนาะบางท่านอาจจะได้กุหลาบสวยๆนะคะหรือได้พบรักนะคะพบคนถูกใจหรือบางท่านอาจจะได้แต่งงานเลยก็เป็นได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะก็ มีปัญหาสุขภาพอาจจะมี ปวดหัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ให้ไปตรวจสุขภาพนะคะเพื่อป้องกันแต่เนิ่นๆนะคะหรือใครต้องการหินมงคลที่จะไปช่วยในเรื่องสุขภาพนะคะก็ แม่หมอณัชชาก็จะมีหินมงคลเพื่อสุขภาพนะคะใครที่นอนไม่หลับนะคะก็จะมีอเมทริสใส่แล้วนอนหลับสบายคิดแต่เรื่องดีๆนะคะปรับทัศนคติให้ดีๆแล้วก็เพิ่มพลังในการดึงดูดการเงินให้ด้วยด้วยหินไหมเศรษฐีนั่นเองนะคะ มีทั้งไหมเงินไหมทองนะคะก็จะ ไปช่วยดึงดูดเงินดึงดูดทองเข้ามานะคะเพิ่มพลัง ให้กับท่านนะคะใครที่สนใจสักลายมือนะคะก็ยังมีการสักลายมืออยู่แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ <coughs> แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ดูดวงโดยส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะคะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับคลิปนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้ทุกท่านโชคดีและสำเร็จในสิ่งที่คิดทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ